ครับเพื่อนๆนะครับคาร์บูเรเตอร์นะครับของนะครับ ยามาฮ่ามีโอนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆสึกหรอได้ทำการเปลี่ยนออกนะครับเพื่อนๆนะครับอันเนื่องมาจากใส่ไส้กรองของเทียมนะครับหรือบางเคส ไม่ใส่ไส้กรองมาเลย หรือบางเคสนะครับรถเร่งไม่ขึ้นนะครับ ส่วนผสมหนาก็ไปทำการกรีดไส้กรองอากาศนะครับทำให้ ฝุ่นนะครับฝุ่นวิ่งผ่านกรองทำให้อ่าฝุ่นนะครับ ฝุ่นไม่ได้รับการกรองนะครับ วิ่งเข้ามาผ่านคาร์บูเรเตอร์ทำให้คาร์บูเรเตอร์สึกหรอก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ รถที่ใส่ไส้กรองของเทียมนะครับ ใส่ไส้กรองของเทียมใส่ไม่ใส่ไส้กรองจะส่งผลต่อนะครับ บ่าวาล์วนะครับบูชขาวาล์วลูกสูบแหวนเสือสูบนะครับเพื่อนๆจะสึกหรออย่างรวดเร็วนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นเรามาดูอาการของคาร์บูเรเตอร์สึกนะครับเนื่องจากรถไม่ใส่ไส้กรองนะครับอาการจะเป็น อ่า ลักษณะอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ จะมีแสงลอดนะครับจะมีแสงลอดลิ้นปีกผีเสื้อเข้ามานะครับเพื่อนๆนะเป็นพระจันทร์ยิ้มเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือความสึกหรอจากรถที่นะครับ จากรถ จากรถที่ใส่ไส้กรองเทียมหรือไม่ใส่ไส้กรองเลยไส้กรองฉีกขาดนะครับเพื่อนๆนะครับใส่ไส้กรองแห้งนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือผลนะครับผลที่จะตามมานะครับเพื่อนๆเอาให้ดูชัดๆเลยลิ้นปีกผีเสื้อสึก คาร์บูเรเตอร์นะครับตรงที่ลิ้นปีกผีเสื้อเปิดปิดเกิดการสึกหรอนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะได้ทำการปรับตั้งไว้ไหมทำไมมันมีแสงลอดอย่างนั้นนะครับ น็อตปรับตั้งครับเพื่อนๆน็อตปรับตั้งนะครับอ่าไม่ได้ปรับตั้งไว้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับอันนี้เป็นลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ อ่า นี่เอาให้ดูอีกหนึ่งรอบครับเพื่อนๆนะครับ ก็คืออาการลักษณะแบบนี้อ่านะครับถ้าคาบูเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อาการเริ่มต้นเลยนะครับของรถก็คือรอบเครื่องจะค้างนะครับเพื่อนๆรอบเครื่องจะค้าง นะครับกลายเป็นรถแบบว่า ขับไปดีๆนะครับร้อนมายกคันเร่งแล้วคันเร่งค้างนะครับรอบเครื่องไม่ลงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไปโทษว่าสายคันเร่งค้างจริงๆไม่ใช่ครับเป็นจาก ลิ้นปีกผีเสื้อปิดไม่สนิทนะครับทำให้ส่วนผสมบางนะครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้ฝากไว้เลยนะครับใส่ไส้กรองเทียมใส่ไส้กรองแห้ง รถไม่ใส่ไส้กรองรถเปิดกรองรถดูดสดนะครับให้ระวังดีๆนะครับทั้งรถ คาบูนะครับลูกเร่งธรรมดานะครับหรือว่าลูกเร่งไดอะแฟมหรือว่าลิ้น ปีกผีเสื้อของเอ่อลิ้นเร่งนะครับของรถหัวฉีดก็จะสึกหรอแบบนี้อาการก็จะคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเมื่อพูดถึงในเรื่องของการล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับ ก็เราก็เอาน้ำมันบีบใส่แล้วก็ล้างแล้วก็เป่าทุกรูที่มีอยู่นะครับ เป่าทุกรูที่เห็นอยู่นะครับเพื่อนๆ อ่าเอาให้สะอาดนะครับเพื่อนๆแต่ นะครับที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆไอ้นมหนูสองตัวนี้นะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆล้างเพื่อนๆก็ต้องส่องดูนะครับว่าแสงทะลุไหม นะครับเพื่อนๆไอ้ตัวใหญ่นี้มันทะลุอยู่แล้วมันมองง่ายนะครับมองง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นนมหนูเดินเบานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องส่องใส่กับแสงแดดแล้วก็ต้องดูด้วยว่ารูที่เห็นกลมไหม นะครับถ้าเป็นสามเหลี่ยมไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นสามเหลี่ยมไม่ผ่านนะครับต้องเป็นรูกลมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็นะครับให้ทำการส่องดูดีๆรวมถึงรูด้านข้างเล็กๆตรงนี้นะครับ นะครับเป่าให้สะอาดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเวลาประกอบนะครับก็ นะครับเอาตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเอาด้านเล็กเข้าไปนะครับของมีโอนะครับเพื่อนๆเอาด้านเล็กเข้าไปวางลงไปเลยนะครับแล้วก็กระแทกนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ สองตัวนี้ใส่พร้อมกันนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ คู่นี้ใส่พร้อมกันนะครับเพราะว่า อ่าไอ ถ้วยอุ้มน้ำมันเขาจะครอบตรงนี้นะครับแล้วก็ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นมหนูเดินเบาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับเพื่อนๆนะครับในการประกอบนะครับ ทีนี้นะครับลูกลอยเข็มลูกลอยนะครับใส่ด้านไหนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเห็นลักษณะของห่วงนะครับ ห่วงนะครับเพื่อนๆห่วงเขาจะเยื้องนะครับ ทำไมกล้องผมเป็นสั่นๆวันนี้นะครับ ห่วงนะครับเพื่อนๆ ห่วงที่จะห้อยนะครับเอา นะครับเอาด้านนี้ใส่นะครับเพื่อนๆเอาเอากิ๊บล็อกมาอยู่ด้านหลังนะครับเอาห่วงมาอยู่ด้านหลังนะครับเอาห่วงให้ห่วงมาอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆนะครับกล้องไม่สูงด้วยมันเล็กด้วยเปล่า นะครับ เอาห่วงมาอยู่ด้านหลังแล้วก็สอดเข้านะครับเอาห่วงมาอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้นะครับตรงแกนเหล็กนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สอดเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็ สอดสลักแล้วก็ไปวางนะครับสอดสลักไปวางแล้วก็ยึดน็อตนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับเพื่อนๆ นะครับ
ครับผมเพื่อนๆครับนี่ก็เป็น เหตุและผลนะครับ อ่าจากการที่ผมพาเพื่อนๆไปส่องคาบูนะครับเพื่อนๆนะครับเหตุเกิดจากการที่นะครับบางรถบางคันไปถอดไส้กรองหรือว่าไส้กรองฉีกขาดแบบนี้นะครับผลที่ตามมาก็คือ นะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อของรถสึกนะครับเพื่อนๆ ถ้าลิ้นปีกผีเสื้อสึกนะครับ รถจะมีอาการคันเร่งค้างนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้แก้ไขไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนลิ้นเร่งหรือเปลี่ยนคาบูยกลูกไปเลยนะครับ ถ้าเป็นรถหัวฉีดก็เปลี่ยนลิ้นเร่งเลยนะครับเพื่อนๆ
ผมนั่นก็เป็นแนวทางในการถอดประกอบเพื่อที่จะทำการล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับรถที่ใส่ไส้กรองเทียมไส้กรองแห้ง นะครับเพื่อนๆ แล้วไส้กรองฉีกขาดนะครับ หรือไม่มีไส้กรองเลยนะครับ จะทำให้คาร์บูเรเตอร์สึกหรอนะครับ ที่บริเวณลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ แล้วก็รถก็จะมีอาการรอบเครื่องค้างนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับยังไงก็ นะครับ เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่หน้างานด้วย นะครับ บางทีเพื่อนๆเจอปัญหานะครับ อยากจะล้างคาบูเองก็แนะนำแนวทางไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ล้างตามที่บอกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างเดี๋ยวรถลูกค้ามีปัญหาติดยากติดติดดับดับติดแล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับ หลังทำเครื่องไปหรือว่าเพื่อนๆทำเครื่องเองนะครับแล้วจะมีปัญหาตามมานะครับ ถ้าเราเช็คแล้วเราชัวร์แล้วเรามั่นใจแล้วเราจะได้วิเคราะห์งาน ไปที่จุดอื่นนะครับ เราจะไม่ต้องมามุ่งเน้นที่คาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆเราจะข้ามจุดนี้ไปเลยถ้าเราชัวร์แล้วนะครับเพื่อนๆครับเอาคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอฟังเสียงครับ